ถามว่าแล้วประเทศเราเนี่ยวิจัยอะไรมันถึงจะแบบเฮ้ยเกิดผลการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำได้แล้วก็ทำเร็วในในข้อวิจัยของอาจารย์ค้นพบว่าประเด็นอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ
คือตอนนี้เราเราจัดเป็นสี่ประเด็นก็คือเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาพวกแนวคิดระบบโครงสร้างและการศึกษาที่รองรับการเปลี่ยนแปลงทุกมิติเลยไม่ว่าเพราะว่าโลกนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากตอนนี้นะคะด้านที่สองก็ วิจัยเพื่อ กำหนดระบบการผลิตและก็พัฒนาทักษะกำลังคน หรือรวมทั้ง
ครับ
reskill upskill ที่สอดคล้องกับความต้องการของ ตลาดงานเพื่อยกผลิตภาพโดยรวมของประเทศนะคะเชื่อมโยงกับเรื่องเศรษฐกิจในด้านนี้นะคะด้านที่สามก็พัฒนาเรื่องของประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการการศึกษาที่มุ่งสู่การเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน ด้านที่สี่ก็จะเป็นเพื่อสร้างระบบนิเวศทางการศึกษาที่สนับสนุนให้เกิดการศึกษาที่มีคุณภาพ